นะขับแรงเกิน
มึงได้เคยดูยังแผน
ยังเพื่อน ทำไมนายอยากให้เราดันเหรอ
เออ
ลองกัน
เสียดายว่ะไม่ได้ไปเที่ยวกับบอสอดเจอพี่สจเลย
จริง จริงแล้วไปชอบไปวันธรรมดานะ
เมื่อเขาชวนกูได้แต่ว่ากูเดินทางไกลมันลำบาก
เขาชอบชวนวันธรรมดา ถ้าไปศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าสนใจ
เฮ้ยระวังระวังโดนมันไหลตังเฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้น
อะไร
ใช่เหรอ ไม่ไปหรอ
เอ้น้องอาก้า
รถมันกลางไหนวะ C8 ที่ไหน
ไปเบิกรถที่สภา
รถมันไม่กากอะ เขาดึกแก เอามา ไหนไว้ละ โอ้ เชื่อเราจะเปิดกาชาโชว์เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาเลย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  เยสมาเติม500ลูกว่ะ เปิดกล่อง MK2 Box Set ได้สปริงได้สปริง3กล่องอ่ะเปิดเลย ได้สปริงได้สปริง ถือว่าคุ้มอยู่เนี่ย สปริงสปริงสปริงมาชัวร์ สปริงมาชัวร์ สปริงชัวร์สปริงชัวร์แบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยแช่อย่างนี้ออกจริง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 ออกกูบอกแล้วไงว่าออกไอ้สัส ไอ้ละได้สปริง สวย กูบอกแล้วว่าออก
เย้เย้เย้
กูบอกแล้วว่าออกไอ้เหี้ยไอ้ละ
เย้เย้เย้
มันค้างเลยกูเห็นแบบค้างเลยอ่ะมึงเห็นเหมือนกูปะ มึงเห็นเหมือนกูปะ
ไอ้แช่งกูหรือเปล่าว่า เย้เย้
มึงเห็นเหมือนกูปะไอ้ละอะมึงเห็นเหมือนกูปะ
กูเห็นกูมองแม่งอยู่
เออแม่งค้างอย่างเงี้ยออกจริง เอาดิเอาดิขายคนในแก๊งเลยขายคนในแก๊งเลยเจอในเมืองนะเพื่อน กูบอกแล้ว เฮ้ยใครอยากได้สปริงบ้างไอ้ละขาย 9M
ผม เอา
ใช่เหรอพี่ดาได้สปริงเหรอ
เออไอ้ละได้สปริง
ผมเอา
500ลูกไอ้ละได้สปริง
เจออย่าพี่เจออย่า ไอดีอะไร
เท่าไหร่นะ
ไอ้ละขาย 8M 500ลูก
ไอดีอะไรเดี๋ยวโอนให้
หามาดีเนี่ย
ขาย50
ขายเท่าไหร่นะเพื่อน
เอ้ยกีฬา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 
ตาย
โอ้โห
มัน
ไอ้เหี้ย
โคตรรักสปริงอะ รักจัดอะ แม่งรักสปริง
เอาไปบ้างดิ
เฮ้ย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 ตัวกูเบาเฮ้ยเฮ้ยกูทำได้ไงอะเฮ้ยกูทำได้ไงอะ เฮ้ยกูทำได้ไงอะ
เฮ้ยเอาใหม่พี่
เฮ้ยทำได้ไงวะเฮ้ยกูเฮ้ยมันกดยังไงอะ
บับเบิ้ลมายัง
ไม่รู้พี่อยู่พี่บินได้อะ
เออกูก็เห็นเหมือนกันงงจัดเลยเฮ้ยเป็นได้ไงวะ
อีกนานไหม
โปไอ้เหี้ยโป
แป๊บนึงได้ไหมพี่หมูเราแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยกูทำได้ไงอะ
วิชาตัวเบา
เฮ้ยกูเป็นอีกแล้วเป็นเฮ้ยเป็นเพราะรถหรอหรือว่าอะไรอะ เฮ้ยมันเป็นได้ไงอะ เฮ้ยเป็นได้ไงวะ เฮ้ยกูทำได้ไงวะเฮ้ย
ใหม่พี่
หน้ารถกบวะ ไม่ใช่
เฮ้ยเวลาพี่บ๊อบกระโดดแล้วมีเสียงลมด้วยพี่
ใช่หรอ
แต่ผมได้ยินเสียงลม
ตัวกูเบาอยู่ไหม
อะไรนะ นี่ก็ว้าวพูดเลยดิ
ทำได้ไงวะ
เอาละครับไหนครับ
ไปแค่พี่กีฬาเนี่ยรอยเลือดอะทิ้งไว้แค่รอยเลือดอะ
เอาแล้วไปไหนอะ
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา กูแกล้งมันเมื่อกี้มันตอมมันหนีกู กูทำได้ไงวะ
ผมต้องไปยิง
เกี่ยวอะไรกับเปิดเกี่ยวด้วยเหรอ
เรียกใคร ผมเหรอ ผมเพิ่งออกมาแป๊บนึง
เห็นได้ เฮ้ย เฮ้ยกูเอาอีกแล้ว
พี่บ๊อบถ้ากีฬามาบอกนะ
ไม่รู้มันขายเท่าไหร่นะกูพูดไปเรื่อยอะ ลองถามมันอะ
ได้ครับนั่งเล่นก่อนได้ครับ
เฮ้ยไอเทวไอ้เหี้ยโปกระโดดสูง โปกระโดดสูง
พี่บ๊อบไปติมไหมพี่
ครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ โปกระโดดสูงไอ้เหี้ย
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้อยู่มันเป็นเองอะ โมเดลรถคันนี้แน่เลย
อุ้ยเย็น นั่งยังเหรอยัง
ใช่พี่ยูโน่มึงมางานบ้านทับ
กูงัดเป็นแค่นี้อ่ะอย่าพูดไปเลยงัดเป็นแค่นี้งัดเป็นแค่นี้
เจ้าใหม่ไม่ใช่เจ้าใหม่เจ้าใหม่มาเปิด
ใช่ผมเช่าอะไร
คนเดียวไม่ได้หรอกต้องพาผู้หญิง
ไอเทวไอ้รับเปิดได้สปริงเทว
อะไร
ไอ้รับเปิดได้สปริง
มันมีเจ้าของ
ตอนไปเปิดตอนไหนวะ
เมื่อกี้พี่ดูให้มันอะได้สปริง
อะไรไปเติมกาชาแล้วเหรอ
เออ5,500 ลูก
ไอ้นี่เจ้าของตลาดครับ
โดนดีเนาะ
เอ้ย5,500 บาท
ใช่ใช่
5,000อะ5,000อะ550 ลูกอะ
พี่ร้านเปิดทีเดียวหรือว่าอะไร
ทีเดียวเหมือนตอนที่กูบอกมึงเลยที่ได้สแตม
พูดปุ๊บได้ปั๊บนะ
เออใช่เหมือนกันเลย
สั่งปรับเปล่าวะ
ไม่ปา
ไปมาแล้วด้วยดิ
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
เยเสียล้ามา เสียล้าสปริงบอย
โคตรลั่นอ่ะไอ้อะไรอย่างลั่นอ่ะ
เอารถประมูลมาพี่ละ
ไม่กูปลดหนี่ลุงเล่น 10M
เออแล้ว
หา 10M เลยเหรอ
โอ้กูติดหนี้แต่กูดีที่กูไม่ต้องฟาร์ม
แต่ไอ้สปริงลุงเล่นหรือว่าสปริงมันขายกันแล้วเอากัน
เดี๋ยวเอาไปขาย เฮ้ยสปริงหายไอ้บ๊อบ
ให้ชูไม่ติดเหรอ
บ๊อบ
นายกดึงหรือเปล่ากูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ไปติดคุกกับใครอ่ะเดี๋ยวเทียเลอร์วินตันอะไรนั่นอ่ะ
ไอ้ร้านสปริงโคตรโอ้โหไอ้ยี่ดวงโคตรดีอ่ะละเลขอะไร
เลข899กัน
มึงขายปะขายเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่แก๊งเราจะเอาปะล่ะ
เอาแก๊งเอา ไม่มึงต้องถามไอ้แบร์จะเอามึงถามมันขายเท่าไหร่เอ้ยมึงจะขายเท่าไหร่อยู่ที่มึงจะขายเท่าไหร่
ติดต่อมาเต็มเลย
ไม่มึงเอาคนให้คนในแก๊ง
ได้สปริงยังอะไร
กูลองโพสต์20
อย่าอยู่ตังค์ใช่กู
อะไรมันจะเอาสปริงถามไปดิ
ไม่มึงไอเอาให้แบร์ก่อน
เปิดได้เหรอ
ไปมาภาคบ่ายไหมจะได้มีคุยเพิ่ม
มึงถามดิเอ้ยมึงถามใจตัวเองก่อนมึงจะขายเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ไม่รู้ราคา
กูเล่นแบบ
13ขายได้คนในแก๊ง13ได้
กูรักแก๊งนะเว้ย
กีฬาก็วอแบร์บอก
13มาขายได้13 14อ่ะขายได้อ่ะขายให้คนในแก๊งอ่ะ
ไอ้อะไรมันจะซื้อ15
13 14อะขายได้
ไปตกปูน
แล้วราคาตลาดอะมันอยู่15
เอ็งอยู่ที่งานบ้านเหรอ
พี่ลาพี่แบบว่าเข้าวอลหน่อย
ฮัลโหลครับ
ไอ้ร้านเนื้อหอมใช่ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
14แล้วบอกไว้14แล้วบอกไว้
14M
อะไรนะ
มันหา
เท่าไหร่กูก็ซื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอลันอลันอลันอย่าตัดหน้ากันอย่างนี้
ปะโบดิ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 
ถ้าเราเปิดประมูล
เอาง่ายๆถ้ามึงช้าไอ้ละมันขายคนอื่นนะเว้ยมันขายคนนอกแก๊งนะถ้ามันช้าถ้ามึงช้า
หัวตาแหล
แต่มันอ่ะมันอยากขายให้คนในแก๊ง14มีใครเอา
อารันพอ15
14ใครเอา14ใครเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
15 M นับ3
ไอ้แบงมึงหาราคาเท่าไหร่อ่ะไอ้แบง
เอาลันเลยให้มันอยู่นะตอนบ่ายอ่ะ
เพื่อนทะเลาะ
ไม่ใช่ไอ้แบงมึงจะซื้อราคาเท่าไหร่แบง
เพื่อนทะเลาะกันเพื่อนทะเลาะ
ก็อยู่อ่ะ
ไม่ใช่มึงจะซื้อเท่าไหร่ มึงจะซื้อเท่าไหร่ไอ้แบง อ้าวไอ้แบงได้ยินพี่ไหมเนี่ย
แล้วบาร์โลเท่าไหร่บาร์โล
เออขายได้หมดแหละ
ว่า
มึงจะซื้อเท่าไหร่
ขอราคาเป็นจริงอ่ะ
ราคาเป็นจริงมันเท่าไหร่ล่ะ
ราคาเป็นจริง
จะรู้ไหมล่ะ
ราคาเป็นจริง
ราคาเป็นจริงมันเท่าไหร่วะ
12 13ก็ได้
13ไอ้ละเอาดิละเอาดิ13
13 13 13
13เอาไหมบอกจะใช้นี่ด้วย
จริงพี่
จะใช้นี่ด้วยเอาเลย
พอแล้ว
บอกไปเลยบอกเลยละจะใช้นี่ด้วยละบอกไปดิเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าโพสทวิต
บอกว่าอะไร
13จะใช้นี่ด้วย
แต่แบมไออารันรับ14นะเพื่อน
แต่แบร์อยู่ภาคบ่ายนะ
แต่แบร์ประจำวันนะ
แบร์ภาคบ่าย
ภาคบ่ายเลยนะภาคบ่ายยาวเลยนะ
งอนอีก
แบร์
เอาเร็ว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 แต่แบร์ติดต่อก่อนนะเมื่อกี้ตอนกูบอกในวอลแบร์ติดต่อก่อน
ไม่เดี๋ยวลุงเด่นเก็บเงิน 5M อีกรู้ไหมเนี่ย
รู้ เอาดิเอาดิเอาดิ13ก็พอแล้ว
ผมจะขึ้น MK2 แล้ว ตอนนี้มีปืนหนึ่งแล้ว
ฮะพูดอะไรนะพี่เอาอีกที
ตีข้ามขั้นทำไม
อ๋อพี่เล่นอะไรอยู่เกมอะไรอยู่
สัก13 500,000ได้ไหมวะ
มึงถามมันดิมึงถามนิโก้มันเอา
แบร์13 500,000ได้ไหมแบร์
13 500,000 500,000ก็เอา
เอา
มาเบลล่างได้ไหม
โอ้ย
ไป
ไปเว้ยไปรถกบรถกบ
ดวงแม่งควรจะปลดหนี้เนาะกำลังไปแบรี่
เอาแล้วสมพรปากไหมล่ะสมพรปากวะ
แล้วมึงเติมกี่ลูกอ่ะ
500 ลูก
พี่บ๊อบพี่บ๊อบเทลเทล
เติม500 ลูก
แล้วกูบอกว่าได้ก็คือได้อะไอ้เหี้ยแม่งของกูแม่งของ
รถไม่มาเลยแต่สปริงไม่อยู่แบบมันสว่างตั้งแต่เริ่มแล้วสปริง
ใช่
จำได้ใครอ่ะ
ไม่รู้พี่ ลอยอยู่บนฟ้า
ไอ้ล้าปลดหนี้แล้วไอ้จีนปลดหนี้หรือยัง
ยังครับ
กู2 ล้านเงินแดงไอ้ไฟอีก200,000
แล้วก็ไอ้ริวอีก2 ล้าน
โอ้โหกูว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่คืนชัวร์เลยว่ะ
คืนโอ้คืนทุกคน
มึงคืนนะแกนามสกุลกูเขามีเก็บตังค์ประมูลรถมึงคืนนะเว้ยกูไม่มีตังค์นะ ตังค์กูเหลือล้านเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่อ่ะอาทิตย์เดียวก็คือแล้ว
อาทิตย์เดียวไอ้เหี้ยเลยมึงได้เครูมากี่วันละ
2 วัน
โอ้โหสอง มึงได้ก่อนกาชาจะมาอีกเวน
จูแม่งละ
กาชาจะปิดขายเนี่ย
มันปิดพรุ่งนี้แล้วเหรอ
เออปิดพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
เออกูกลัวปิดกูเลย
โอ้ยหลอดกู100,000ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ผมที่ไหนเทียว
100,000ยังไม่ถึงครึ่งเลยว่ะทำไงดีวะ มีคนดูบอกว่ากูมีคอไลน์หลัง4 ทุ่มครึ่ง
มึงมีแฟชั่นอะไรบ้างปะ ไอเทล
มีหัวใจอ่ะ
เออไปขายไป
หัวใจซีซั่นแรกอ่ะ
เออไปขายเอาตังค์มาคืนกูกูจะใช้ตังค์
571
แล้วก็
ถ้ามันไม่คืนนะชิเจ๊กอะ
พี่กระเป๋าเลย
523
ร้านก็อัปเกรด
ปูน
มันตีมีดได้ปะ
ไม่รู้อ่ะมันสองเกมไม่รู้ว่ะ
คอปเปอร์
พี่คิระซื้อบัตรแฟชั่นไหม
ไม่ซื้อมีแล้ว
เหล็ก300
ไม่ไอ้ร้านมันติดหนี้ด้วยครับมันติดหนี้ MK2 ไง ให้มันขายถูกได้ มันขายข้างขายคนนอกแก๊งมันก็ได้15แล้วขั้นต่ำอ่ะ 15M แล้ว
My friend
มันขาย 13.5 ก็ถูกแล้วครับคุณดู
โอเคกูโดนบิด
มันมีหนี้ไงมันเป็นหนี้10 กว่าล้านอ่ะ จะให้มันขายเท่าไหร่ 8M เหมือนบอสก็ไม่ได้ปะ ไม่เข้าใจมันด้วยดิ
ราคาร้อน
ก็ล้านหนึ่งหมดนั่นอ่ะ22คือล้านหนึ่ง ลองเปิด
ขายก็อัปเกรดครับ
แล้วก็อะไร
สี่ กล่องยังสวย
ไม่รู้ว่า
เหลืองเรื่อง
มันเจ็ดมันแพงตอนเนี้ยมันเปิดกล่องอะไรมามันก็ขายได้หมดอ่ะ
น้องคนไหนพูดอ่ะ
ขายเจดดีกว่า ปวดนี่
เจ็ดเอาละ18,000
นั่งจกปูนตั้งนาน
พรุ่งนี้ก็ตอนนั้นแต่แล้วดิ
รออะไรอ่ะกูสาทำลูกปูนไว้กูไม่ทำแล้ว
ทำหลูปูน <laughs> เอาเพราะคนขยัน
อย่างขยันเลย
คนขยันขนาดนี้เป็นของใครนะ
ได้บัตรประกันมาตั้ง3 ใบ
เออ มีเป็น10แล้วเนี่ยแม่งขายก็ไม่ออก
เว้ยอยู่รีเฟกว่ะ
หรือผมเปิดได้แล้วผมไม่มีอะไรจะทำเนี่ยหรือแบบไม่ต้องการอะไรผมก็ขายได้นะ 8M ต้องดูด้วยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ร้านเป็นหนี้ไง
ขอ20,000ได้ไหม
ที่ไปกล่องมันกล่องเท่าไหร่
ตลาดมัน
ร้านมึงคืนหนี้ตังค์จะเหลือเท่าไหร่วะ
น่าเหลือ 3M 3M 2M
โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าขายของได้ไหมถ้าขายของ
ขายได้ขายออกอยู่แล้ว
ไม่รู้จะถึง 5M ที่ลุงเล่นเก็บมั้ยเนี่ย
ไม่ยังไงก็ขายออกของของในไอ้นี่มึง
เยอะ เจ็ดตอนนี้เกือบ2
ได้รถป่ะ
ไม่ได้เลย
ไอเอ็งไปทูบล็อกมันเป็นไงวะ
ก็เป็น MK2 อ่ะมันก็เขียนว่า MK2 ดิ
อ๋อนั่นคือได้สปริงเลย
รอเติมพรุ่งนี้ครับถ้าหลอดได้เท่าไหร่ผมก็เติมเท่านั้นแต่อยากให้ช่วยกันอยู่นะคนละ10 บาทเอง
ตรงดีเนาะ อิจฉาว่าชีวิตอ่ะ
10 บาทพันคนเนี่ย
ไปมา
ได้
ไม่มีหนี้หรอก
ขอซื้อผมกินได้ไหม
20,000